ด้านล่าง
คุณพนม
ถ้า
ธูป
ขอบคุณนะคะ FC นะคะทักทายกันนะ
น่าจะมีลิขสิทธิ์ แดดลอมถามป้าด้วย
สวัสดีค่ะ
รูปอีโมจิอะไรเนาะ
อยู่กับแอนนุกกี้นะคะ อาจจะมืดหน่อยนะคะ
มันคืออะไรเหรอรูปอีโมจิ
มืดกันนะวันนี้
แล้วใครใช้รูปอีโมจิแอดลอมเหรอหรืออะไรนะ
มืดหน่อยนะคะ
3
เดี๋ยวเราจะมาช่วย
4 5 6 7 8 9
พี่ๆมัดธูปกันค่ะ
พี่ศรีกุลสวัสดีน้องลอมคุณสุภการขอบคุณคุณออน ทำบ้านเสร็จหรือยัง เออ จริงๆเขาก็ว่าเสร็จแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะให้เขามาดู <laughs> ทำไมไอ้ที่น้ำในห้องน้ำไอ้ตรงรูระบายน้ำอ่ะ
2 3
มันทำไมน้ำไม่ไหล
4
<laughs> หนูเอาแปรงทาสีไปล้างในนั้นปุ๊บน้ำไม่ไหล แล้วก็ อีกนิดหน่อยที่ว่าต้องให้เขามาดูแต่จริงๆแล้วรวมๆแล้วคือเสร็จแล้วหนูทาสีเสร็จแล้ว
ทูบหอมจังเนาะ หอมไหมเนาะ
วันนี้ทั้งวันเลยทาสีทั้งวันเลยพี่ออน
เนาะ
พี่ศรีกุลขอบคุณนะคะ
1
สวัสดีนะคะคุณรุจิลานะคะนี่ค่ะเราก็จะมาร่วมกิจกรรมกันมัดธูปก่อนนะคะ
2 3
ตอน
จะกลับโซ
ค่ำๆนะคะ
ฝากกล้องไว้ก่อนเด้อ ไปเอาเสื้อกันหนาวก่อน
โอ้โหแม่กว่าแม่จะไปก็จะถึงหมดเวลาเอามอเตอร์ไซค์หนูไปนะไป
โอ้ยไม่ได้หรอก เดินให้ขามันคล่องหน่อยลูก
นี่นะคะ ก็สวัสดีนะคะ FC ทุกท่านนะคะ
มันจะคล่องหรือมันจะคว่ำ ไม่งั้นขามันจะติดก่อน
ก็
มันจะคล่องหรือมันจะคว่ำแม่
ขามันจะติดกันลูก
คุณนวรัตน์ขอบคุณค่ะ ระวังไอ้นั้นเกี่ยวกางเกงขาดนะ
โอ้ขาดไปหลายตัวแล้ว
อันนี้
กระเป๋า
กางเกงอ่ะ
ก็ขาดเยอะเลยไอ้ตัวนี้ก็ขาดเนี่ยแต่ไม่เย็บมาปล่อยอย่างนั้นเนี่ย
ใส่
กางเกงเป็นรูรู
น้องเมย์คุณขาดเลยวัน
ขาดตรงก้นเนี่ย
ใช่
นี้
โอ้ยทำไมสวยแท้วะ
ขาดตรงก้น
ไม่
กล้องค่อยคือคนสวยแท้นี่
หนูเหรอ
นะลอมพูดถึงอ่ะ
1 2
ฮะ
กางเกงเป็นรูรูถ้านุ่งอัน
3 4
นั่นน่ะ สีขาวสีอะไรนี่เซ็ต
มา FC มามัดธูปกัน
อ๋อกางเกง
มองเห็น
เดี๋ยวไปเอาเสื้อ
ในเหรอ
ใช่
ก่อนเด้อ FC อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ
ต้องใส่สีดำอย่างเดียวอ่ะ
แม่คำใส
อย่าเพิ่งหนี
เมื่อก่อน
อาบน้ำหรือ
ไปไหนเด้อ
นู้นก็สีดำของหนู
ยัง
หรือว่าไปช่องอื่นก่อนก็ได้เนาะเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้ก็ ซื้อง่ายๆแล้ว
กางเกง
แม่เดินกลับ
แม่คำใส
ยีนวันนั้นเกือบ
มา
อาบน้ำยัง
แล้ว
อาบแล้วอาบตะวัน
ดีนะรู้ตัวทันไม่งั้นก็คง
พูดให้ FC ได้ยิน
มันหนาว
ขาด
ทั่วโลก
หนูยังอาบไม่ได้เลยเดี๋ยวแม่ดาไม่ได้ไปอาบก่อน
กางเกงไปหลายตัวแล้ว
แต่ตอนแรกว่าจะไม่ปะ
ตะปูทั้งนั้นเลย
แม่ดา
ก้นนะไม่ปะแล้ว FC
แม่ดาไปแล้ว
จะได้ตัวหอมไป
อ่อยเหยื่อ
ไปแล้วไม่ดาไปแล้ว
แล้วไปเอาลืมกระเป๋าเงินบ่
นี่นะคะ
คุณนวรัตน์พี่บังออน
เราก็
1 2 3 4
ทำทีหลังเสร็จก่อนเราอีกนะ
ก็
โอ้ของพี่ทำสองคนตายายเองไม่ต้องเสียตังค์อันนั้นแหละด้วยมือเราเองน่าภาคภูมิใจนะครับพี่ออน
ลูกๆหลานๆเอ้ย มัดรอแม่เด้อ แม่จะเดินไปนี่เดินมาแล้วสงสัยหมดแล้วทูบ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ FC นะคะ
เอาผ้าห่มมาด้วยดิ
โอ้โห กว่าแม่จะไปนะตั้งนานแล้วเนี่ย
โอ้โหมีธูปมีเป็นกระตักไม่ต้องกลัว
นี่นะคะเราเตรียมไว้งานวันที่
เออ
9 นะคะ
มัดโอ้โห
ช่วงนี้เริ่มทยอยแล้วนะคะ FC
อันนี้เตรียมพร้อมเลยนะคะโอ้โ
เออ
ทยอย
อ๋อ
หเป็น
ทำนะคะ
แม่ทำคลิปเหรอ
ตั้ง
ทำคลิปเหรอ
ไม่ต้องห่วงเนี่ยไป
ไม่
ไลฟ์สดเหรอ
กระตักเลย
ไลฟ์สดแต่แม่บอ
คือ
นี่แม่นี่
กว่า
ทยอยค่ะ
มานั่งนี่เลยมา
ทยอยทำไว้นะคะพอถึงเวลางานเราก็จะได้ไม่ฉุกละหุกนะคะ
FC อย่าหนีแม่เด้ อแม่ไปเดินไปเอาเสื้อกันหนาวก่อนเอาผ้าห่ม
แล้วก็
FC บอกว่าแม่เดินยังไงอยู่กับที่เนาะ
มัดไว้แล้วใส่ลังนะคะ มัดไว้ใส่ลังแล้วก็เก็บไว้
มา ตั้งอกหน่อย
นั่นแหละ
นะคะ พอ
ก็ได้
ไปก่อนเด้อค่ะเด้อหรือ
ถึงงานวันที่ 9 เราก็หยิบ
หนูเอา
ว่าไป
มาใช้ได้เลยนะ
กล้องหน้า
ช่องอื่นก่อนแล้ว
คะ
กล้องหน้าคุยกับ FC นะคะ FC
กลับมาเด้ออย่าลืมสวได้
จะลงไลฟ์เหรอ
แม่ร้องไห้เด้
ป้าคำใสสู้ๆค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณนะคะ
สู้ๆอยู่แล้วค่ะ
FC วันนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิป
อันนี้ไหมเนี่ยหนูนั่นไม่ให้
ไปเก็บมา
ก็
แล้วมัด
ดี
เดินดีๆนะ
ไหมพี่อันนี้
นะได้ขึ้นไลฟ์ 2 รอบ
จ้าเดินดีๆไม่ตก
มีโทรศัพท์ใคร
นะคะ
หรอกอันนี้
โทรศัพท์ตัว
เนาะ
เดินดีๆ
เองแน่เดี๋ยวลืม
ฝาก FC
ไม่ตก
อีกนะ
ไปชมคลิปให้ด้วยนะคะ คลิปเยอะๆนะคะ
ค่ะ FC ก็ขอบคุณนะคะคุณวัน
ไปชมโฆษณาให้ด้วยนะ
ป้าใช้ได้สวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกัน
ของเรากำลังฉ่ำ
โอ้เวียนหัว น้องนุกเวียนหัวมั้ง
ได้ไม่เป็นไร
ป้าชาวบ้านหมวกอยู่ตรงไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะเอาให้น้องนุก
เอาเขาเอาอะไรมานะ
ไม่รู้ของใครอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
ฮะ
ฮะ
เขาขนอะไรมา
ไม่รู้
ไม่รู้
หมวกอยู่ตรงไหนนะ
ไอ้เสือไหมนะห่อนะไอ้เสือ
หมวกอยู่ตรงไหน
อยู่หน้า
กับพี่หมอนนั่นนะ ใช่ไหม
เรามาเอาหมวกไหม
ไม่เอาไม่พี่
เขาก็อยู่ตรงนั้นกันแหละ เสือสมอน
ไปทำคลิปกันนี่นะ
วันนี้ยายสมอนก็ยังไม่มาเลย
ทำไว้อยู่ตรงนั้น
นั่นน่ะนั่นน่ะพี่หมอนนะ
เขาก็อยู่ตรงนั้นแหละเสือสมอนอยู่ตั้งนานแล้ว
เออเมื่อก่อนมีเสือสมิงนะมีเสือสมอนนะ
หืม
ก็พี่เชื่อมบอกว่าเสือสมอนเสือสมอน
นาน
คุณสุรินทร์สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
สวัสดีนะคะคุณ
ค่ะป้า
รุ่งเรืองนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ
เดี๋ยวขอเหยียดเท้าหน่อยเด้อ
ลูกข้าวเหนียวนะคะ
หนูจะสละ
มันปวดหัวเข่า
สวัสดีค่ะนะคะ
อดทนทุกวัน
นะคะ เราก็จะมามัดธูปเด้อนี่ค่ะ
เธอ ชา คุณวันสวัสดีค่ะ
โอ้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  โอ้
มาที่หนูนั่นไว้ไหมเอาไหม
เออ มัดอะไรก็มัดดอก
ไม่ถ้าพี่จะเอานี่ก็ได้นะ
แต่ขานะมันพับบ่ได้มันจะไปยังไงเนี่ย
คุณภาดาขอบคุณนะพี่ฝนพี่แตง
มันจะไปทางไหนเนี่ย มันขามันพับบ่ได้มันจะเฮ็ดจังไดล่ะ
สวัสดีรอบค่ำค่ะน้องออมวันนี้ไม่สวดมนต์เหรอคะทาน
คุณ
ก็เฮ็
ข้าว
อะไร
ดอย่างนี้แหละ
ชายังกูลนะคะสวัสดีนะคะคุณชายังกูลนะคะ
วันนี้หนูได้ทานข้าวทั้งวันเลยพี่แตงแต่ว่า ขี่รถออกไปมันก็มืดแล้วแหละหนูไปมันมืดแล้ว
ตามใจฉันเลยนะแล้วแต่คนจะมานั่งตรงไหน
ก็เลยซื้อลูกชิ้น กินไป5 ไม้ แล้วก็เครปอันนึงแต่ป้าไทยบ้านเอาข้าวเหนียวเปล่ามาให้กิน
สวัสดีนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อนะคะ
ฮะ
เอาข้าวเหนียวเปล่ามาให้หนูกิน
เอาคนเดียวร้อนๆไม่ใช่คนเดียวเปล่า
หนู กระเป๋าป่ะล่ะ หนูก็เลยเอากินกับเครปไปเลย
ขอบคุณนะคะ
อย่าให้นี่
จ้า
อ๋อนิกกี้
อ้าว
อ๋อ
โอ้ เอานิกกี้โอ
คุณนิ้พาขอบคุณนะคะ
จะเอานิกกี้ก็ได้ FC เอ้ย
ดูป้านี่
บาน หนึ่ง
คุณภาทาสวัสดีครับพี่ล้อมรักเช่นกันนะคะขอบคุณนะคะ
สอง สามสี่
บอกโอ้
โอ้
เอานิกกี้ก่อนนะทีนี้
ย โอ้ยปวดเจ็บขา
เป่าที่ไหนวะ
ไอ้ตีคนไหนมียาดีส่งให้แอดลอมเลยนะแอดลอมจะเดินไม่ได้แล้ว
มันไม่ใช่นะมันไม่รู้มันเป็นอะไรต้องไปเอ็กซเรย์เปล่าไม่รู้ มันเหมือนตรงข้างในเนี่ยมันเหมือนแบบ
นิกกี้ ขี้ดื้ออีกแล้ว
มันบอกไม่ถูกนะแต่ก็ทนฝืน
แล้วหากุญแจไม่เจอทีนี้
หนึ่ง สอง
โอ้ย FC เอ้ย
หนึ่งสอง
ไม่ได้ทำการ
พี่
สาม
ทำงานอ่ะ
ยงขอบคุณค่ะ
สี่ห้า
เดี๋ยวจะเอาใส่
อ้าวคุณวิวแอดบอกว่าเวลาอยู่ช่องคนอื่น
ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่เฟื่องนะคะเอาหมวกมาให้
อย่าเรียกไทยบ้านนอก เรียกคนเจ้าของช่อง
แม่ก็ใส่หัวนะ
เวลาไทยบ้านนอกมาแล้วค่อยเรียกไทยบ้านนอกนะ
ทำไมพี่ใบใหญ่
ไม่รู้ใครว่าหนูนี่ไม่ต้องไปมองจะเป็นของพี่เอใครใส่มาไม่ได้ไปเก็บ
เรียกนิกกี้มาด้วยบน
เผื่อได้ จะสว่างขึ้นปะ ขออนุญาต
เนี่ยนะคะ ขอบคุณค่ะ FC นะคะ FC อยู่มืดๆกันเด้อ
ไม่ใช่กล้องหน้า กี่
ฮะ
ไม่ใช่กล้องหน้าไม่ค่อย
จ
เก่ง
ไม่หนูไม่ได้ไลฟ์อันนั้น
ะ ค่อยได้หนูค่อยไปทำเข้าไปตัด
หนู อั นแพงหนูไม่ได้ไลฟ์หนูเอา Oppo ไลฟ์ Oppo สัญญาณดีกว่าอันพันกว่าอีก
คุณจีราพรคุณภาดาทักทายกันนะ FC แอดอยากให้
ไปไลฟ์ตรงนั้นสัญญาณพันกว่าไม่ได้เลยน้องนุก
FC ทักทายกันน้องหมวย
ดี
หมุนติ้วติ้วเลยอ่ะ
เดี๋ยววันนี้เรา
พี่ออนบอกเตรียมของจัดงานกันเหรอคะไออะไร
มันเป็นจังไง
มีเพลงหนึ่งไหม
เนาะเนี่ยทูบ
ฮะ
มีอีกโทรศัพท์อีกอันหนึ่งไหม
พี่ออน
โอ้ยน้องนก
เดี๋ยว
ไม่มีมี
เปิดเพลง
หนูรู้แล้ว
ไม่มี
มันกดตัวไหนมัน
มีสิ
ฮะ
เปิดเพลง
ไปเพลงไหน
ตู้ลำโพงเรามีมุกวง
แบตมันจะหมดแล้วหนูไม่ได้ชาร์จแบต
เอา
เอา มันเป็นยังไงอะ
นี่ไง
FC แอดขอเหยียดขานะมันปวดขา
เราต้องกดตัวล็อกนะพี่ unlock รีโมทนะคะลองกดรีโมทแล้วมันจะดับ แล้วก็ลองบิดโอเค
ไหนเพลงอยู่ไหน
เอาไก่ไปล่ออีกที่ก่อน
จัดให้
เฮ้ยได้เอามาหรือเปล่าเอามาเอามา เอามาแต่ว่าไม่มีแบตนะ แบตจะหมดแล้วอ่ะ หนูชาร์จนิดเดียวเองว้ายเหลือนิดเดียวเอง
เอาไว้ก่อนยายนี่นะเอาของยายนี่ยายนี่แบบเต็ม
เหรอ
ล้นทุกวัน
หนูไม่ได้ชาร์จแบต โอ้โหดังแท้
ดังสิ
นะคะสวัสดีนะคะ FC ทุกท่านนะคะเดี๋ยวเรานั่งทำงานกันนะคะ
ปัง ปัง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 
โอ้โหพี่ด็อกด็อกวิ่งไปวิ่งมาจะชนโทรศัพท์เอาเด้อ โอ้โหวิ่งตลอดเลยเจ้าเนี่ยวิ่งมาจะชนโทรศัพท์เอาเด้อ
หนึ่งสองสาม สี่ ห้า
พี่แหยงโอ้ยเศรษฐีนคราชขอบคุณนะคะพี่แหยงคุณกิ่งแก้วขอบคุณหัวใจบอกคุณสวนี กดให้เครื่องนะคะสุราษฎร์ขอบคุณนะคะพี่สวนีพี่แตง เห็นทำงานทาสีทั้งวันทานข้าวบ้างให้ตรงเวลาพักผ่อนนะคะ
เปิดยัง
ไม่ตรงแล้วค่ะพี่แตง
เปิด
พรุ่งนี้หนูจะทำอะไรเนาะพรุ่งนี้27เลยใช่ไหมต้องซักเสื้อผ้าแล้วเนี่ย เพราะว่า28ต้องกลับบ้าน พี่แยงทักทายกับคุณภาดานะคะคุณน้ำนวยขอบคุณค่ะ
เอาสัญญาณหายไปไหนนี่
คุณสมบัติขอบคุณนะคะ
อยู่คนเดียวไม่ต้องเรื่อง
พี่บังออน จัดเครื่องไหว้ใช่ค่ะ
เลย
คุณแม่สุรินทร์นะคะป้าสุรินทร์บอกว่า
เรื่องเยอะ
ลอมทาสีบ้านแล้วหรือยังลูก
เอา
ทาแล้วค่ะ
ทำไมบลูทูธมันไม่เชื่อมอ่ะ
ทาสีรองพื้นไป2 ครั้ง ทาสีจริงไป2 ครั้ง สวยเนียนกริบเลยนะหาที่ติไม่ได้เลยเพราะมันมีทุกจุด <laughs> สวยค่ะหนูว่าหนูทาสวยนะแต่ว่า ตรงห้องน้ำเนี่ยหนูไปทาหน่อยนึง ตอนแรกว่าจะไม่ทาพอไปทา มันติดโน่นติดนี่ไปแล้วนะ มันก็เลยแบบเอาแบบง่ายๆแหละ แล้วหนูก็เมื่อยแล้วด้วยแล้วแบบ
ตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ใช่ไหม
หนูเจ็บตรงเนี้ยค่ะเจ็บตรงเนี้ยมันเหมือนอักเสบหรืออะไรก็ไม่รู้ บางทีมันเหมือนเย็นวาบ
เข้าเลย
เข้ายัง
วาบตรงนี้นะพี่มันเหมือน มันอาจจะช้ำมันอาจจะอักเสบอะไรสักอย่างแอดก็ไม่รู้เหมือนกัน กลับบ้านคงจะต้องไปเอ็กซเรย์ไม่รู้ว่า
สุดยอดไปเลยค่ะ
โรงพยาบาลอะไรเขาปิดกันหมดหรือเปล่านะคะต้องไปเอ็กซเรย์สักหน่อยว่ามันเป็นอะไรตรงไหน
ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะช่วยพี่ๆมัดธูปกันค่ะ
พี่วิขอบคุณหัวใจพี่วินะคะพี่บังออนอนุโมทนาบุญ
อืม
ฝากชมคลิปให้ด้วยนะคะอาจจะไม่ได้พูดอะไรนะคะ
นำเด้อค่ะค่ะ ป้าสุรินทร์ขอ